เย็นครับพี่เอาอยู่เลย เพราะว่า นั่งไปเป็นห้องทำงานหรือก็นั่งสังสรรค์อะไรก็ได้ครับ เป็นห้องแบบกันยุงกันแมลงได้ ต้องใช้รุ่นนี้ถึงจะเย็นสบายใช่ <laughs> ใช่ครับ เปิดดูได้เลยครับอันนั้นแคตตาล็อกก็ <laughs> ใช่ DIY เพิ่ม พวก
เราทำมันเหล็กครอบอ่ะ
ใช่ครับ อ๋อใช่ดี
เหมือนเป็นกระโจมแต่มันมี
ครับผมใช่นึกภาพออกเลยพี่อีกแบบนึงก็เป็นกระโจมเป็นผ้าก็มูลค่าก็จะสูงครับใช่พี่เป็นผ้าแบบกันน้ำกันฝนได้100%เลยอันนั้น เป็นผ้าแคนวาสใช่ครับใช่ครับน้ำไม่เข้าอันนี้ก็กันน้ำได้แต่ว่าถ้าตกหนักๆนี่ก็น่าจะเอาไม่อยู่ แต่ว่ากันเนี่ยมันก็แบบเน้นแบบว่าในบ้านในแล้วก็ที่หน้าบ้านอะไรเงี้ยตอนกลางคืน กันยุงอะไรเงี้ยนั่งกินก็บางทีก็ทำใช่ครับทำคาเฟ่เขาทำลูกค้าทำคาเฟ่เนี่ยที่ชงกาแฟที่หนึ่งที่นั่งลูกค้าที่หนึ่งอะไรเงี้ย
ทำให้แสงมันน้อยอ่ะมันก็เย็น
ใช่ใช่ครับ หาไอ้ผ้าใบไฟชีตอะไรเงี้ยมากางคลุม
ฟางจากของข้าง
ได้ DIY เพิ่ม
ทำเหมือนกองฟาง
ใช่ครับพี่
ไอเดียทำแบบ
ทางเข้าออกก็มี2ทางแล้วครับเนี่ยพี่ก็ ตั้งเลย ไฟบ้านนี่เลยครับพี่ ใช่ครับเป็นของแถมด้วยส่วนของแถมชิ้นใหญ่เนี่ยมูลค่าสูงเนี่ยก็จะเป็นสกูตเตอร์ นะครับ ซื้อแอร์รุ่น 18,000 คู่เต็นท์ หรือ 9,000 18,000 ไอ้ 9,000 คู่เต็นท์เนี่ยแถมฟรีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ นะครับก็ยังไงจะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงครับติดตามช่องวิมานแอร์มุ้งไว้ได้เลยนะครับมีโปรแน่นอนสำหรับพี่ลูกค้าก่อนสิ้นปี นะครับได้ซื้อกลับบ้านกลับไปเที่ยวพักผ่อนกันอะไรยังไงนะครับติดตามกันไว้ก่อนได้หรือ inbox เข้ามาก่อนเลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ inbox ที่ช่อง เป็นเพจหลักของเรานะครับวิมานแอร์มุ้ง สินค้าแอร์เคลื่อนที่มีมาตรฐานมอก.นะครับสอบถามพูดคุยกันได้ คอมเมนต์พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ในช่องทางตอนนี้ที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ได้ นะครับรายละเอียดผมก็จะแจ้งในเบื้องต้นเนี่ยพี่ลูกค้าที่อยู่ด้านในก็มานั่งชิลนะสบายเลยนะนั่งนะครับกอดกัน ชิลเลย เย็นสบายมาก นะครับด้านในเย็นมากนะครับ27 28 องศา นะครับด้านนอกก็32 องศานะครับอบอ้าวนะครับไม่เปิดแอร์เนี่ยนั่งไม่ได้เลยร้อนมากนะครับด้านในนี่เย็นสบาย แอร์ไม่ออก ไม่เก็บเสียงไม่อึดอัดแต่ว่า แอร์เย็นสบายดีอุณหภูมิเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้ข้างในตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วครับอันนี้28ก็28ไม่ก็คือว่าเหมือนแอร์บ้านเลยครับอุณหภูมิมันมีความเย็นด้วย อาจ ใช่ครับก็รุ่น 9,000 BTU มันจะกินสูงกว่าเพราะว่าเขาเป็นไม่ได้แยกส่วนเหมือนแอร์บ้านพี่ เขาจะเน้นพกพาไงเรื่องจะได้เปรียบตรงที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้ ครับนี่ก็ยกทั้งเต็นท์ทั้งแอร์เนี่ยพับเก็บมันจะมีพับก็เป็นวงกลมเล็กๆเองเก็บง่ายๆครับอันนี้ แอร์ก็เครื่องเท่านี้สี่เหลี่ยมก็หามุมอะไรของเขา